สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านนะคะสำหรับวันนี้แม่ชีก็จะมาเล่านิทานเรื่องพญาช้างฉัตรทันให้ญาติโยมได้ฟังกันนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ แม่ชีเล่ายังไม่จบนะคะ พอดีได้ยินเสียงแม่ชีใหญ่เรียกหานะคะ แม่ชีก็เลยต้องรีบไปนะคะ ก็เลย เล่าไว้ยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ชีก็จะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องนิทานเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนะคะ นานมาแล้วนะคะ ในสมัยพุทธกาลนะคะ มีช้างอยู่ประมาณ 8,000 เชือกนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์เหาะเหินไปในอากาศได้นะคะ อาศัยสระฉัตรทันซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ ครั้งนั้นนะคะ พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นลูกของช้างหัวหน้าโขงนะคะ ลักษณะร่างกายนะคะ ก็จะมีสีขาวเผือก ปากและเท้ามีสีแดงนะคะ เมื่อเติบโตขึ้นก็จะมีลักษณะร่างกายที่สูงใหญ่กว่าช้างเชือกอื่นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่งาก็ยังมีรัศมี 6 ประการเปล่งประกายออกมา หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือฉับพลันนรังสี ฉับพลันนรังสีก็คือรังสี 6 สีนะคะ ที่เปล่งออกมาจากงาของพญาช้างตัวนี้นะคะ มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีขาว สีหงสบาท สีหงสบาทเป็นยังไงนั้นให้ท่านผู้ชมลองไป search ดูที่ Google นะคะ โดยพิมพ์คำว่าดอกเส้งหรือว่าดอกหงอนไก่นะคะ สีหงสบาทก็จะเป็นสีแดงเหมือนดอกหงอนไก่หรือว่าสีของดอกเส้งนั่นเองนะคะ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีประภัสสรเลื่อมพายเหมือนผลึกแก้วนะคะ เมื่อเวลาต่อมานะคะผู้เป็นบิดาก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ พญาช้างก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าช้างแทนนะคะ มีชื่อว่าพญาช้างฉัตรทันนะคะ ที่จริงแล้วฉัตรทันก็คือชื่อของสระนะคะ แต่ด้วยว่าพญาช้างเชือกนี้ชอบอาศัยอยู่บริเวณ สระฉัตรทันพร้อมกับบริวาร ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์นะคะ ก็เลยได้ฉายาว่า พญาช้างฉัตรทันนะคะ พญาช้างฉัตรทันนี้นะคะ ก็จะมีภรรยาอยู่สองนาง ก็คือนางช้างมหาสุภัทธา กับนางช้างจุลสุภัทธา มหาแปลว่าใหญ่ จุลแปลว่าเล็ก มหาสุภัทธาก็คือเมียใหญ่นะคะ จุลสุภัทธาก็คือเมียรองนั่นเองนะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ที่ป่ารังนะคะ ก็จะมีดอกบานสะพรั่งนะคะ ในช่วงฤดูร้อน พญาช้างฉัตรทันนะคะ ก็ได้พาภรรยาสองนาง พร้อมกับบริวารออกหากินตามปกตินะคะ ที่ป่ารังนะคะ ตอนนั้นมีดอกไม้บานสะพรั่งนะคะ พญาช้างฉัตรทันก็ได้ใช้กระพองชนไปที่ต้นรังนะคะ กระพองของช้างก็คือเป็นส่วนนูนๆนะคะ ที่ยื่นออกมา จากศีรษะของช้างเรียกว่ากระพองนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือใช้หัวชนต้นรังให้ดอกหล่นลงมานะคะ นางช้างจุลสุภัทธานะคะ ก็ได้ยืนอยู่เหนือลม ก็มี ใบไม้แห้งๆเก่าๆนะคะ แล้วก็มีกิ่งไม้แห้งติดกับรังมดแดงมดดำนะคะ ตกลงมาใส่ ร่างกายนะคะ ส่วนนางช้าง มหาสุภัทธายืนอยู่ใต้ลมนะคะ ก็จะมีใบไม้สดๆพร้อมกับเกสรโปรยปลายลงมาใส่ร่างกาย เมื่อนางช้างจุลสุภัทราเห็นดังนั้นนะคะ ก็เกิดความน้อยอกน้อยใจนะคะ คิดว่าพญาช้างฉัตรทันรักและโปรดปรานแต่นางช้างมหาสุภัทรานะคะ เพราะว่าฝ่ายนางช้างมหาสุภัทรามีแต่เกสรโปรยปลายลงมานะคะ ส่วนที่นางจุลสุภัทรายืนอยู่นั้นก็จะมีแต่รังมดแดงและใบไม้เก่าๆร่วงลงมาใส่นะคะ พอวันต่อมาอีกวันหนึ่งนะคะพญาช้างฉัตรทันก็ได้ลงอาบน้ำที่สระตามปกติเหมือนทุกวันนะคะ เมื่อหลังจากที่ลงอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ขึ้นมายืนอยู่บนขอบสระแล้วก็มีนางช้างสองนางที่เป็นภรรยาสุดที่รัก ยืนอยู่เคียงข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีช้างบริวารเชือกหนึ่งนะคะ ได้นำดอกบัวที่มีกลีบ7ชั้นนะคะ มามอบให้เมื่อพญาช้างฉัตรทันรับดอกบัวมาแล้วก็โปรยเกสรลงบนกระพองของตัวเอง จากนั้นก็ได้มอบดอกบัวนั้นให้แก่นางช้างมหาสุภัทรานะคะ เมื่อเห็นดังนั้นนางช้างจุลสุภัทราก็เกิดความน้อยอกน้อยใจอีกนะคะ ว่าพญาช้างฉัตรทันให้ดอกบัวแก่ภรรยาที่เป็นที่รักที่โปรดปรานเท่านั้น ส่วนตัวเราไม่เป็นที่รักที่โปรดปรานจึงไม่ให้ดอกบัวนั้น นางก็เกิดความน้อยอกน้อยใจคับข้องหมองใจ เกิดความอาฆาตพยาบาท ผูกเวรผูกกรรมผูกความพยาบาทกับพญาช้างฉัตรทันอีกนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวันอุโบสถนะคะพญาช้างฉัตรทันก็ได้ไปอุปถากนะคะ ถวายน้ำผึ้งแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ส่วนนางจุลสุภัทรานะคะ ก็ได้นำผลไม้ไปถวายเช่นกัน แล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า สาธุสาธุหากชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดเป็นอัครมเหสี ของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่จะมีอำนาจ สามารถฆ่าพญาช้างตัวนี้ได้นะคะ หลังจากที่นางได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว หลังจากนั้นนางก็ได้อดน้ำอดหญ้า จนทำให้ร่างกายผ่ายผอมนะคะ จากนั้นนางก็ล้มป่วยแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นธิดาของเจ้าเมืองนะคะ ในแคว้นมัทรัฐนะคะ เมื่อเจริญวัยขึ้นนางก็ได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าเมืองพาราณสีนะคะ ซึ่งเป็นที่รักใคร่โปรดปรานมาก อยู่มาวันหนึ่งนะคะ นางก็ได้แกล้งป่วยนะคะ อยู่ในห้องบรรทมนะคะ เพราะว่านางเกิดมาพร้อมกับความที่นางระลึกชาติได้นะคะ นางนึกถึงความเก่าความหลัง ที่พญาช้างฉัตรทันเคยทำกับนางไว้ ท่านก็มีความโกรธแค้นนะคะ นางก็มีความโกรธแค้น นางจึงแกล้งป่วยอยู่ในห้องบรรทมนะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือ แกล้งไข่ <laughs> เมื่อพระราชาเข้ามาเห็นมเหสีของตัวเองนะคะ นอนอยู่จึงได้ตรัสถามว่า พี่มองดูในตาเจ้านะคะ ก็ดูแจ่มใส ดีแต่ทำไมใบหน้าของเจ้าจึงดูเศร้าโศกซูบผอมไปเมื่อนางได้ยินเช่นนั้นนางจึงได้บอกกับพระสวามีว่า หม่อมฉันแพ้พระครรภ์แล้วก็ฝันเห็นสิ่งที่หาได้ยาก หากไม่ได้สิ่งนั้นมาชีวิตของหม่อมฉันก็อยู่ไม่ได้เช่นกันพระราชาจึงถามว่าน้องนางต้องการสิ่งใดที่หาได้ยากบอกพี่มาเถิดในโลกนี้พี่คิดว่าไม่มีสิ่งใดที่จะหาให้น้องนางได้นะคะ เมื่อนางได้ยินเช่นนั้นนะคะก็ได้พูดกับ พระสวามีว่าถ้าหากหม่อมพี่จะกรุณาหม่อมฉันก็โปรด รับสั่งให้มีการประชุมนายพรานป่าจากทุกทั่วสารทิศด้วยเถิดเพคะ วันต่อมาก็มีนายพรานป่านะคะมาประชุมกันถึง 60,000 นายเลยนะคะ ซึ่ง พระชายาก็ได้บอกว่า ข้าฝันเห็น สิ่งที่หาได้ยากนั้นก็คือช้างเผือกเชือกหนึ่งที่มีงาสวยงามมากหากไม่ได้งาคู่นี้ชีวิตของข้าก็อยู่ไม่ได้เช่นกันให้พวกเจ้าได้ไปตามหางาคู่นี้แล้วก็ได้นำมาถวายให้แก่ข้าด้วยเถิด เมื่อนายพรานได้ยินดังนั้นนะคะก็ได้กล่าวว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าตั้งแต่เกิดมาพวกข้าพเจ้าก็ไม่เคยได้ยินปู่ย่าตาทวดคนไหนได้กล่าวถึงช้างเผือกที่งามีรัศมี6ประการเปล่งประกายออกมาเลยโปรดจงได้บอกที่อยู่ของพญาช้างแก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อพระเทวีนะคะได้ตรวจดูนายพรานป่าทั้งหมดแล้วนะคะก็ได้ไปสะดุดตานะคะกับนายพรานป่าผู้หนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโสนุตระนะคะซึ่งมีลักษณะฝ่าเท้าใหญ่เข่าโตหนวดดกเคราแดงตาเหลืองนะคะซึ่งเป็นลักษณะของพรานป่าผู้โหดร้ายนะคะ จึงได้รับสั่งให้เข้าเฝ้านะคะ จากนั้นนะคะพระเทวีก็ได้ตรัสบอกกับนายพรานไปว่าจากนี้ไปทางทิศเหนือนะคะให้ข้ามเขาไป7ลูกนะคะซึ่งจะมีภูเขาลูกหนึ่งนะคะที่สูงที่สุดชื่อว่าเขาสุวรรณปัตคีรีนะคะเจ้าจงขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นแล้วมองดูตามเชิงเขาก็จะเห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งนะคะที่มีกิ่งก้านสาขาหนาทึบมีพญาช้างเผือกเชือกหนึ่งอาศัยอยู่มีงาสวยงามมากแล้วก็มีบริวารอยู่เป็นจำนวนมากให้เจ้าระวังตัวให้ดีเพราะว่าพวกมันจะรักษาแม้แต่ธุลีก็ไม่ให้แตะต้องพญาช้างเชือกนี้ได้เมื่อนายพรานได้ยินเช่นนั้นนะคะก็เลยกล่าวว่าข้าแต่พระเทวี พระแม่เจ้าประสงค์จะฆ่าพญาช้างเพื่อเอางามาประดับหรือว่าจะให้พญาช้างฆ่านายพรานเสียกระมัง จากนั้นนะคะพระเทวีก็ได้กล่าวกับนายพรานว่าเรามีความริษยาและความน้อยใจเมื่อนึกถึงความเก่าความหลังนะคะขอเพียงท่านทำตามคำขอของเราเถิดท่านจะได้บ้านส่วยเก็บภาษี5ตำบลนะคะไปเถิดอย่าได้กลัวเลยท่านนายพรานพร้อมกับชี้แจงที่อยู่ของพญาช้างให้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มอบทรัพย์ให้ 1,000 แล้วนัดให้นายพรานมาเจออีก7วันนะคะทีนี้ก็ได้ไปรับสั่งให้ช่างเหล็กทำอาวุธ ให้ช่างหนังทำกระสอบใส่สัมภาระนะคะ พอในวันที่7นายพรานโสนุตระนะคะ ก็ได้มาเข้าเฝ้าแล้วก็ทูลอำลาเข้าป่าไปนะพอนายพรานนะคะ ปีนยอดเขาไป7ลูกนะคะ จนเข้าไปถึงที่อยู่ของพญาช้างนะคะ ก็ จะเห็นช้างเผือกเชือกหนึ่งนะคะ ที่มีงารัศมี6ประการกำลังลงอาบน้ำอยู่ในสระอยู่พอดีนะคะ เมื่อถึงเวลากลางคืนนะคะ ก็ได้ขุดหลุมสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อใช้เป็นที่แอบดักยิงช้างในเวลาใกล้รุ่ง แล้วก็คลุมร่างกายมิดชิดด้วยผ้าสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลงไปยืนถือธนู ซึ่งมีลูกดอกอาบยาพิษอยู่ในหลุมนั้นนะคะ เพื่อรอการมาของพญาช้างนะคะ ซึ่งในวันต่อมานะคะพญาช้างก็ได้พาบริวารออกหากินตามปกติ เมื่อลงไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมายืนอยู่บนฝั่งเช่นเคยนะคะ แล้วก็ ทันใดนั้นเองนะคะ ก็ได้ร้องขึ้นสุดเสียงนะคะ เมื่อถูกลูกศรของนายพรานนะฝูงช้างนะคะ เมื่อได้ยินเสียงร้องของพญาช้างก็ต่างตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไปนะคะพญาช้างก็ได้เหลียวดูที่มาของลูกศรแล้วก็พลิกกระดานขึ้นเท่านั้นแหละเห็นนายพรานก็คิดที่จะจับขึ้นมาฆ่าพอเห็นผ้าเหลืองพันกายนายพรานอยู่เท่านั้นความโกรธก็ได้หายไปนะคะด้วยตระหนักว่าผ้าเหลืองนี้คือธงชัยแห่งพระอรหันต์ควรจะบิณฑบาตไว้ไม่ควรทำลายนะคะควรสักการะเคารพอย่างเดียวโดยแท้นะคะจึงกล่าวเป็นคาถาว่า ผู้ใดยังไม่หมดกิเลสปราศจากธรรมะและสัจจะผู้นั้นไม่ควรนุ่งห่มผ้าเหลืองนะคะส่วนผู้ใดที่ได้คลายกิเลสแล้วตั้งมั่นอยู่ในศีลประกอบด้วยธรรมะและสัจจะผู้นั้นแลควรนุ่งห่มผ้าเหลืองก็คือพูดง่ายๆว่าพรานโสนุตระนะคะ ไม่นุ่งห่มผ้าเหลืองเพราะอะไรเพราะว่าเป็นพรานผู้มีจิตใจโหดร้ายพรากชีวิตผู้อื่นไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีสัจจะนะคะจึงไม่สมควรที่จะเอาผ้าเหลืองมานุ่งห่มนะคะแต่ สงสัยไหมคะว่าทำไมนายพรานถึงเข้ามาได้ถึงที่อยู่ของพญาช้างเนื่องจากว่าอาศัยผ้าเหลืองถ้าหากว่าไม่มีผ้าเหลืองนี้ก็คงจะโดนสัตว์ร้ายสัตว์ต่างๆหรือไม่ก็เป็นบริวารของพญาช้างทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วแต่เหตุด้วยที่ สัตว์ทั้งหลายในป่าหิมพานต์เป็นผู้ที่ ตั้งมั่นอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะอยู่ในศีลในธรรมในพุทธศาสนานะคะเมื่อเห็นผ้าเหลืองจึงคิดว่าเป็นสีของพระสงฆ์พระอรหันต์นะคะจึงไม่ทำลายผู้ที่นุ่งห่มผ้าเหลืองเข้าใจคิดว่าเป็นพระธุดงค์นะคะไม่ได้คิดว่าเป็นนายพรานที่จะมาฆ่าพญาช้างนะคะ จากนั้นพญาช้างก็ได้ถามนายพรานว่าเพื่อนเอ๋ยท่านยิงเราเพื่อต้องการอะไรเพื่อตนเองหรือว่าคนอื่นใช้ให้มาฆ่าเรานายพรานก็ได้ตอบพญาช้างไปว่า นางสุภัทธามเหสีของพระเจ้า กาสีกราชได้ทรงสุบินเห็นท่าน จึงใช้ให้ข้าพเจ้ามาเพื่อประสงค์งาทั้งคู่ของท่าน เมื่อพญาช้างได้ยินดังนั้นนะคะ ก็ทราบทันทีถึงการผูกเวรของนางจุลสุภัทธานะคะ จึงได้กล่าวไปว่าเพื่อนเอ๋ยพระนางสุภัทธามิใช่ต้องการงาของเราดอก นางประสงค์จะฆ่าเราเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นท่านก็เชิญเถิดนายพรานจงหยิบเลื่อยมาตัดงาของเราขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เถิด ถ้าเป็นเลื่อยทั่วๆไปของชาวบ้านนะคะ จะไม่สามารถนำไปตัดงาของพญาช้างฉัตรทันได้นะคะ เนื่องจากว่า พญาช้างฉัตรทันเป็น พระโพธิสัตว์นะคะ เมื่อเสวยชาติเป็นพญาช้างนะคะ เลื่อยที่จะตัดงาของช้างฉัตรทันได้จะต้องเป็นเลื่อยทิพย์ที่พระอินทร์ส่งลงมาจากสวงสวรรค์เท่านั้นนะคะ เป็นเลื่อยของพระอินทร์เพราะว่าเป็นช้างที่มีงาขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากนะคะ ซึ่งไม่เหมือนงาช้างธรรมดาทั่วไปนะคะ พอได้เลื่อยทิพย์มาแล้วนะคะ นายพรานนะคะ ก็ได้ทำการเลื่อยและตัดเอางาช้าง เมื่อนายพรานได้ใช้เลื่อยตัดเอางาของพญาช้างฉัตรทันแล้วนะคะ พญาช้างก็มอบงาให้นายพรานแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้บรรลุสัพพัญญูตญาณแล้วก็ตั้งจิตเมตตาให้นายพรานเดินทางกลับเมืองด้วยความปลอดภัย แล้วก็ล้มลงขาดใจตายนะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ งาช้างของพญาช้างฉัตรทันนะคะ มีน้ำหนักมากนะคะ คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถแบกได้นะคะ ก็คือนายพรานจะต้องเรียนเอามนต์คาถาจากช้างก่อนนะคะ ถึงจะยกเอางาช้างกลับเมืองได้นะคะ ซึ่งมนต์นั้นมันจะอยู่ในอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของไอ้ คาถาฉันทปริตนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ไปศึกษาข้อมูลใน Google อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่ชีจะเล่าโดยที่ว่าไม่ได้ละเอียดมากเกี่ยวกับคาถานี้ ซึ่งเป็นคาถาป้องกันภัยเมื่อเข้าสู่ป่าดงพงไพรนะคะ พวกนายพรานจะชอบใช้คาถานี้นะคะ ป้องกันสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษ สัตว์มี เขี้ยวทั้งหลายนะคะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆนะคะ ภูตผีปีศาจนี้จะป้องกันอันตรายได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อ นายพรานได้เรียนเอาพญามนช้างสารแล้วนะคะ ก็ได้เอางากลับบ้านเมืองไป ปกติใช้เวลาเดินทางมาที่นี่เป็นเวลาประมาณ7เดือนนะคะ ถึงจะมาถึงที่อยู่ของพญาช้างฉัตรทันได้ บางตำราก็เขียนว่า7ปีเลยนะคะ แต่ขากลับนะคะพญาช้างก็ได้ เขียนมนต์ คาถาให้แล้วให้ท่องเอา แล้วก็ได้ส่งให้นายพรานกลับเมืองอย่างปลอดภัย โดยใช้เวลาเดินทางเข้าเมืองแค่7วันนะคะ ซึ่งเป็นเวลาอันรวดเร็วมากนะคะ ถ้าไม่ได้คาถานี้นะคะ นายพรานอาจจะเสียชีวิตระหว่างทาง เนื่องจากว่า จะเจอสัตว์ดุร้ายต่างๆ หรือว่าบริวารช้างจะทำร้ายนายพรานอีกนะคะ หรือว่าสัตว์มีพิษอีกนะคะ อีกทั้งขาไปยังต้องแบกงาที่หนักไปด้วยนะคะ คือขากลับนี่จะลำบากกว่าขามานะคะ ฝ่ายนางช้างมหาสุภัทธานะคะ ที่ตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็มองตามหลังแล้วไม่เห็นมีศัตรูตามมานะคะ ก็ได้พาบริวารหยุดแล้วก็เดินกลับไปดู พญาช้างฉัตรทันนะคะ พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็ได้เห็นว่าพญาช้างฉัตรทันได้สิ้นใจตายแล้วนะคะ ก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจ ส่วนนายพรานนะคะ ก็นำงาทั้งคู่เข้าถวายพระนางสุภัทรา เมื่อพระนางสุภัทราได้รับงาทั้งคู่แล้วนะคะ ก็เห็นถึงความวิจิตรงดงามของรัศมีที่เปล่งประกายออกมานะคะ ก็ได้วางงาทั้งคู่ลงบนพระเพลานะคะ พระเพลาก็คือหน้าตักนะคะ แล้วก็ได้ทอดพระเนตรดูงาของสามีอันสุดที่รักนะคะ นางก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจอะไรเป็นอย่างยิ่ง และในทันใดนั้นเองนะคะ ดวงหทัยของพระนางก็ได้แตกสลายแล้วก็สวรรคตในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะว่านางมีความรักมากก็แค้นมาก เมื่อได้เห็นงาของสามีอันสุดที่รัก เมื่อคราวก่อนคราวหลังนะคะ พอเห็นแล้วได้รับงาก็ดีใจนะคะ แต่พอหลังจากที่ดีใจแล้วนางก็มีความรู้สึกผิดว่านางได้ฆ่าพระสวามีอันเป็นที่รัก ของตัวเอง ตายด้วยน้ำมือของตัวเอง นางก็เกิดความเสียใจและหดหู่เศร้าโศกขึ้นมาในทันทีทันใด ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเป็นการตอมใจตายนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้รับงามาแล้วนะคะ นางก็ตอมใจตายเลยนะคะ ในเวลาไม่นานนะคะ เป็นเหมือนเป็นการให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว คือฆ่าเขาแล้วตัวเราเองก็ตายตามนะคะ ถึงแม้ว่านางจะได้งาคู่นั้นมาแล้วนางก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความโกรธแค้นที่นางมีนะคะ ไม่สามารถมีสิ่งใดมาทดแทนได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะได้รับงามาแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าจะได้ฆ่าพญาช้างฉัตรทันแล้วก็ตาม แต่ไฉนถึงไม่ได้มีความสุขขึ้นเลย เพราะว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะคะ เพราะว่านางมีเวรแก่พญาช้างฉัตรทัน นางก็ไปสั่งให้นายพรานไปฆ่าพญาช้างฉัตรทัน แทนที่ ฆ่าช้างเสร็จนางจะมีความสุขและคลายความทุกข์ แต่นางกลับยิ่งเป็นทุกข์กว่าเดิม แถมยังตัวเองยังต้องมาตอมใจตายตามพญาช้างฉัตรทันไปด้วยนะคะ สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แม่ชีก็ได้มาเล่าต่อให้จบแล้วนะคะ ก็หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของญาติโยมทั้งหลายนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ชีก็ต้องขอลาญาติโยมท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ